สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับครูภาษาไทยหัวใจเกินร้อยจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนพญาไทค่ะ วันนี้นะคะ พบกับเด็กๆอีกเช่นเคย ในเรื่องของการอ่านจับใจความเรื่องธรรมชาติเจ้าเอ๋ยนะคะ จากหนังสือเรียนภาษาพาทีค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 บทนี้เป็นบทที่ 14 แล้วนะคะเอาละค่ะเด็กๆมาเริ่มอ่านบทร้อยกรองกันนะคะ บทนี้ชวนให้รัก ช่วยปกปักธรรมชาติไว้ ป่างาม ธารน้ำไหล สัตว์น้อยใหญ่ ล้วนเปรมปรี ประโยคเพื่อสื่อสาร ความต้องการ ชัดถ้วนถี่ บรรยายได้ความดี นับว่ามีจินตนาการค่ะ ก็บทร้อยกรองของบทนี้นะคะ ก็อธิบายให้เราได้ทราบว่าในบทที่ 14 เรื่องธรรมชาติเจ้าเอ๋ยนะคะ ก็จะชี้ชวนให้พวกเรารู้จักการปกปักรักษาธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้หรือว่าแม่น้ำลำธารรวมทั้งสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่นะคะ ให้อยู่คู่กับมนุษย์เราไปนานๆ รวมทั้งเนื้อหาเรื่องของหลักภาษาค่ะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประโยคเพื่อการสื่อสารนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ คุณครูมีคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติเจ้าเอ๋ยให้เด็กๆได้ชมกัน แล้วก็เด็กๆต้องอ่านตามรวมทั้งได้ศึกษาคำศัพท์นะคะ ต่างๆที่อยู่ในเรื่องธรรมชาติเจ้าเอ๋ยค่ะ เพื่อเด็กๆจะได้ทราบได้ว่าเนื้อหาเรื่องนี้ต้องการสื่อสารอะไรกับเด็กๆบ้างนะคะ ไปชมคลิปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่มีเรื่องธรรมชาติเจ้าเอยมาฝาก แต่ก่อนอื่นเราไปดูคำศัพท์ที่น่าสนใจกันก่อน พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคำศัพท์กันเลย คาคบ หมายถึง ง่ามต้นไม้ที่กิ่งใหญ่กับลำต้นแยกกัน ทาก หมายถึง สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังพวกปลิง ลักษณะเป็นปล้องมักดูดกินเลือด นกเงือก หมายถึง ชื่อนกชนิดหนึ่ง ลำตัวสีดำ ปากใหญ่ อยู่รวมกันเป็นฝูงในป่าลึก ปัจจุบันเป็นสัตว์สงวน พงไพร หมายถึง ป่า พรรณนา หมายถึง กล่าวเป็นเรื่องเป็นราวอย่างละเอียดให้ผู้ฟังนึกเห็นเป็นภาพ เอาล่ะครับน้องๆ รู้จักกับคำศัพท์กันไปแล้ว เรามาหัดอ่านเรื่องธรรมชาติเจ้าเอยกันเลยครับ ทั้งหมด พร้อม เล็ง ยิง พอสิ้นเสียงพี่เอกจากผู้นำกิจกรรมค่าย ลูกกระสุนดินจากหนังสติ๊กลอยไปตามทิศทางที่เจ้าของเล็งทันที ตามด้วยเสียง เพี้ย เพี้ย เมื่อหนังยางกระทบกับง่ามไม้ เด็กๆทั้งชายหญิงจำนวน 20 คน มาเข้าค่ายของชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ระยะเวลา 3 วัน 2 คืนมีพ่อพลอย แม่พลอย อาแปะ ครูการดาและครูไพรินเป็นผู้คอยดูแล กระสุนดินที่เด็กๆยิงไปนั้น คือดินเหนียวห่อเมล็ดพันธุ์ไม้ ปั้นเป็นก้อนกลมขนาดเท่านิ้วโป้ง ตากให้แห้งก่อนจะนำมายิง เมล็ดพันธุ์เหล่านี้เป็นพวกไม้ยืนต้น เช่น แค สัก หว้า มะขาม มะขามป้อม วิธีการที่เด็กๆทำเป็นการปลูกป่าอีกวิธีหนึ่ง บางพื้นที่อาจไม่เหมาะที่จะให้คนเข้าไปปลูกด้วยตนเอง การยิงกระสุนดินไปยังพื้นที่ที่ต้องการแบบนี้ เมื่อฝนตกลงมา ดินเหนียวที่ห่อหุ้มจะอ่อนตัวลง ต้นอ่อนจะงอก แล้วกลายเป็นต้นใหญ่ต่อไป เด็กๆจำไว้นะ กระสุนดินเหนียวนั้นควรจะใช้ในทางที่เป็นประโยชน์และสร้างสรรค์อย่างนี้ ไม่ใช่ทำลาย เพราะฉะนั้นจะเอาไปยิงนกหรือเล่นยิงกันเองไม่ได้เด็ดขาดรู้ไหม เอาเด็กๆ เตรียมเอาผ้าพันขาได้แล้ว เราจะเดินป่าไปศึกษาธรรมชาติของพืชและสัตว์กันอีก เด็กๆรู้หน้าที่รีบรับผ้าผืนกว้างประมาณ1คืบยาวประมาณ1เมตร เป็นผ้าเนื้อแน่นมาพันขาให้ผ้าซ้อนเหลื่อมกันทับส่วนที่หุ้มข้อของรองเท้าขากางเกงพันจนถึงหัวเข่าผูกผ้าให้แน่นเพื่อป้องกันทากซึ่งเป็นสัตว์ที่อยู่ตามพื้นดินในป่าดิบชื้นขนาดลำตัวเท่าเส้นก๋วยเตี๋ยวผัดไทยยาวประมาณ1นิ้วมันจะดีดตัวขึ้นมาเกาะขาคนเพื่อดูดเลือดกิน พวกผู้ใหญ่จะเน้นให้เด็กๆเดินตามทางการเดินออกนอกทางนอกจากจะเหยียบย่ำต้นอ่อนของพืชที่กำลังเจริญเติบโตแล้วอาจจะไปเหยียบย่ำสัตว์เล็กๆเช่นมดแมลงหนอนที่กำลังหากินอยู่ตามพื้นดิน ซึ่งสัตว์เหล่านี้เป็นส่วนสำคัญของระบบนิเวศแม้แต่ปลวกซึ่งเป็นสัตว์อันตรายที่ทำลายบ้านเรือนแต่เมื่ออยู่ในป่าจอมปลวกและตัวปลวกกลับมีประโยชน์เพราะตัวปลวกช่วยย่อยสลายเนื้อต้นไม้ที่หักโค่นให้กลายเป็นดินเมื่อนกมาถ่ายมูลบริเวณนั้นเมล็ดพืชที่ติดมาจะเจริญงอกงามได้ดี การเดินป่าเป็นกลุ่มต้องมีระเบียบวินัยเชื่อฟังผู้นำมิฉะนั้นอาจเกิดอันตรายได้ไม่พูดคุยหรือส่งเสียงดังทุกคนต้องเงียบสงบเคลื่อนที่ไม่ให้เกิดเสียงมีสายตาที่ว่องไวเพื่อจะได้เห็นความเป็นอยู่ของสัตว์ตามธรรมชาติจริงๆ ใครคนหนึ่งจามออกมาอย่างไม่ได้ตั้งใจทำให้นกเล็กๆกลุ่มหนึ่งบินพลูออกมาจากพุ่มไม้ก่อนจะบินหายไป พวกผู้ใหญ่ชี้ให้น้องๆแหงนหน้าดูต้นไม้โดยรอบที่คาคบมีกล้วยไม้ป่ากอใหญ่เกาะอยู่กำลังออกดอกสะพรั่งบางกอสีเหลืองบางกอสีเหลืองปนขาวบ้างเป็นสีน้ำตาลลายจุด สีชมพูก็มีสวยเหลือเกินมนุษย์เท่านั้นที่จะช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติที่แสนสวยนี้ให้คงอยู่ตลอดไป เด็กๆหยิบกล้องส่องนกขึ้นมาใครที่ไม่มีกล้องก็แบ่งปันกันดูโน่น นกเดินดงหัวสีส้มตัวป้อมปากยาวขายาวหัวและด้านล่างลำตัวมีสีส้มสดด้านบนลำตัวมีสีเทาอมฟ้า นี่นกจาบเคราน้ำเงินมีขนปกคลุมตัวสีเขียวแต่มีขนปุยสีน้ำเงินที่คอและอก ท้องมีสีเหลืองอ่อนมีขีดประใหญ่สีเขียวถ้าไม่ได้เห็นกับตาคงนึกไม่ถึงว่านกเป็นสัตว์โลกที่สวยงามจริงๆ นกขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง ลำตัวสีดำ ปลายหางสีขาว จะงอยปากใหญ่ มีถุงหนังใต้คอ ตีปีกดังพึบพับ บินผ่านไป พร้อมทั้งส่งเสียงร้อง เอิก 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 ดูเป็นนกอารมณ์ดี นกเงือกกรามช้าง มันคงออกไปหาอาหารมาเลี้ยงแม่นกและลูกนก พวกผู้ใหญ่ชี้ให้เด็กๆดูที่คบไม้สูงต้นหนึ่งไม่มีรังนก ตรงนั้นมีโพรงใหญ่เป็นรังของนกเงือก
เอ มันเข้าไปอยู่ได้ยังไงครับ โพรงแค่นั้นเองอะ
อ๋อ แม่นกมันเข้าไปกกไข่ พ่อนกก็จะเอาดินมาปิดรัง แม่นกจะไม่ออกมาเลย จนกว่าลูกนกโตพร้อมจะบินได้ พ่อนกจึงต้องทำงานหนัก คือต้องหาอาหารให้ทั้งแม่และลูก โอ้โห ดีจังเลย แต่ ถ้าพ่อนกตาย แล้วแม่นกกับลูกนกจะทำยังไงล่ะครับ นี่แหละปัญหา ถ้ามีใครยิงพ่อนกตาย ก็เท่ากับฆ่านกทั้งครอบครัวเลยล่ะ เราจึงไม่ควรยิงสัตว์ในป่า เพราะมันเป็นการทำลายชีวิตของสัตว์ตัวนั้น และอาจจะเลยไปถึงครอบครัวของสัตว์เหล่านั้นด้วย จริงไหม
จริงค่ะ
เราไม่ควรทำลายชีวิตสัตว์ในป่าแม้แต่ตัวเดียว
น้องๆครับ เรามาพักเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ วิ่งชนคำให้ตรงกับความหมาย เล่นเกมสนุกๆแล้ว เรามาฟังและหัดอ่านกันต่อนะครับ นกมีบทบาทสำคัญในการรักษาสมดุลธรรมชาติ นกจะช่วยกำจัดแมลง หนอน หรือศัตรูพืชอื่นๆ ช่วยในการแพร่กระจายพันธุ์พืช และที่สำคัญ นกเป็นตัวบ่งชี้ความอุดมสมบูรณ์ของป่าด้วย เด็กๆเคลื่อนขบวนไปริมลำธาร มีก้อนหินใหญ่น้อยระเกะระกะใต้ต้นไม้ใหญ่ เหมาะสำหรับนั่งพักส่องกล้องดูนก หรือวาดรูป เด็กๆโชคดีไม่มีใครถูกทากกัดเลย คงเป็นเพราะพันผ้าป้องกันอย่างดี พวกผู้ใหญ่ชวนให้เด็กๆนั่งพัก แล้วจู่ๆเพลินก็พูดขึ้นว่า
เพลินจะเลี้ยงนก ฮะ หืมหรอ เสียงอุทานมาจากผู้คนโดยรอบ ทำนองคัดค้าน ไม่ใช่ อย่าเข้าใจผิด เพลินไม่ได้เอานกมาใส่กรงเลี้ยง แต่เพลินจะซื้ออาหารมาเลี้ยงนกต่างหาก แบบที่บ้านคุณตาทำ คุณตาจะหว่านอาหารให้นกกลางลานหน้าบ้าน ตั้งอ่างดินใส่น้ำไว้ให้นกมาอาบและกิน แค่นี้นกก็มาเยอะแยะแล้ว เพราะที่บ้านของเพลินไม่ใช่ป่า มีต้นมะม่วงอยู่2ต้นเท่านั้นเอง แล้วเพลินรักนกอยากให้นกมาอยู่ที่บ้านบ้าง
เอาล่ะเด็กๆ เรามาท่องกลอนพร้อมๆกันนะ
ธรรมชาติเจ้าเอ๋ยสุดเอ่ยพรรณนา ต้นไม้ใบหญ้า สัตว์ป่ามากมายอยู่กลางพงไพร เย็นใจเย็นกายโปรดอย่าทำลายรักษาไว้เอ่ย
ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะครับ
ค่ะเด็กๆคะจบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องธรรมชาติเจ้าเอ๋ยค่ะ ในวันนี้นะคะเรื่องราวของธรรมชาติเจ้าเอ๋ยก็สรุปให้เด็กๆได้ทราบว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการที่เด็กๆได้เข้าไปเดินป่านะคะเพื่อชื่นชมกับธรรมชาติในป่าซึ่งเวลาเราเดินป่านั้นก็จะต้องมีกฎกติกามารยาทนะคะในการร่วมกิจกรรมร่วมกันนะคะหนึ่งคือเด็กๆจะต้องไม่พูดคุยเสียงดังแล้วก็เดินอย่างเบานะคะแล้วก็มีสายตาที่ ว่องไวค่ะทั้งนี้ก็เพื่อ ความปลอดภัยของเด็กๆนะคะจากสัตว์ป่ารวมทั้งเด็กๆก็จะได้เห็น ธรรมชาติการอยู่อาศัยของสัตว์นะคะแล้วก็ของพืชในป่าอย่างแท้จริงนั่นเองนะคะเอาละค่ะทีนี้เป็นหน้าที่ของเด็กๆแล้วนะคะในการฝึกสมองประลองปัญญาเช่นเคยค่ะเด็กๆหยิบหนังสือทักษะภาษานะคะเปิดไปที่หน้า144ค่ะ วันนี้ก็จะทำแบบฝึกหัดนะคะหน้า144ถึง148นั่นเองค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปข้อที่1กันเลยค่ะ วิธีการนะคะเช่นเคยค่ะเด็กๆต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจซะก่อนนะคะรวมทั้งดูว่าโจทย์ถามอะไรกับเราถามจำนวนกี่คำถามเด็กๆต้องตอบให้ครบทุกคำถามคำตอบของเด็กๆถึงจะเป็นคำตอบที่สมบูรณ์นะคะเรามาดูคำถามที่1ค่ะโจทย์ถามว่าทั้งหมดพร้อมเล็งยิงข้อความดังกล่าวสั่งการให้ทำอะไร และมีวัตถุประสงค์อะไรที่ทำเช่นนั้นวาดภาพอุปกรณ์ประกอบการตอบคำถามด้วยนะคะเอาละค่ะเราก็มาดู มันมีอยู่ทั้งหมดนะคะ กี่คำถาม คำถามแรกก็คือถามว่าข้อความดังกล่าวนี้สั่งการให้ทำอะไรค่ะ และ มีวัตถุประสงค์อะไรที่ทำเช่นนั้น รวมทั้งสั่งให้เด็กๆวาดภาพอุปกรณ์ประกอบการตอบคำถามด้วย ถ้าทำไม่ครบ เป็นยังไงคะ คะแนนก็จะไม่ได้ เต็มนะคะ หรือไม่ได้ดีนั่นเองนะคะ เป็นการวาดเด็กๆก็ต้องวาดนะคะ ถ้าเขาให้ไปตัดภาพมาแปะ เด็กๆก็สามารถไปตัดภาพมาแปะได้ นะคะ เอาละค่ะ คำถามนี้บอกว่าข้อความดังกล่าวสั่งการให้ทำอะไร คำตอบก็ จะเป็นเรื่องของการ ที่ผู้นำกิจกรรมค่ายค่ะ ผู้นำนะคะ เขาสั่งการให้เด็กๆเนี่ยยิงกระสุนดินเหนียว ซึ่งในกระสุนนี้ผสมห่อเมล็ดพันธุ์พืชจากแล้วเอาไว้นะคะ แล้วก็ยิงด้วยหนังสติ๊กนั่นเอง เด็กๆก็ต้องวาดภาพเกี่ยวกับอะไรคะ กระสุนดินเหนียว แล้วก็หนังสติ๊กค่ะ คำถามที่2ถามว่ามีวัตถุประสงค์อะไรที่ทำเช่นนั้นนะคะ คำตอบก็คือ เพื่อปลูกป่านั่นเองนะคะ เมล็ดพันธุ์จะอยู่ในกระสุนดินเหนียวเมื่อถูกยิงด้วยหนังสติ๊กไปแล้วไปตกอยู่ที่ไกลๆค่ะ เมื่อมีฝนมาชะล้างนะคะ เมล็ดพันธุ์ที่อยู่ในดินเหนียวก็จะค่อยๆเติบโตค่ะ เจริญเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ขึ้นมานั่นเองนะคะ ภาพที่เด็กๆนำมาก็จะต้องเป็นภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ อุปกรณ์ที่ใช้นั่นก็คือ หนังสติ๊กแล้วก็กระสุนดินเหนียว วันนี้คุณครูแค่นำตัวอย่างมาให้เห็นภาพเท่านั้นนะคะ เด็กๆก็ต้องวาดนะคะ รวมทั้งระบายสีด้วยก็จะดีมากเลยนะคะ เพื่อให้ภาพนั้นชัดเจนค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูข้อที่2นะคะ โจทย์ถามว่าเด็กๆต้องทำอะไรก่อนการเดินป่าเพื่อศึกษาธรรมชาติของพืชและสัตว์ เพราะเหตุใด รวมทั้งวาดภาพประกอบสิ่งที่เด็กๆทำด้วย เอาละค่ะ มีอยู่จำนวน กี่คำถามคะ 2คำถามนะคะ และสิ่งที่จะต้องทำเพิ่มเติมก็คือการวาดภาพประกอบนั่นเอง เด็กๆต้องทำอะไรก่อน การเดินป่าเพื่อศึกษาธรรมชาติของพืชและสัตว์ก็คือ การนำผ้ามาพันที่ขาค่ะ ทับส่วนที่หุ้มของรองเท้าขากางเกงจนถึงหัวเข่า แล้วก็ผูกผ้าให้แน่นนะคะ ทำตรงนี้ไปเพื่ออะไรค่ะ สิ่งที่เด็กๆทำนะคะทำไปเพื่ออะไรก็คือเพื่อป้องกันทากนั่นเองนะคะ ก็คือสัตว์ที่ดูดกินเลือดของเรานะคะ ถ้าเราไม่ใช้วิธีการนี้เราก็จะโดนทากเนี่ยดูดเลือดเราได้นะคะ เด็กๆก็วาดภาพประกอบค่ะ ก็คือภาพการพันผ้านั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเลือกวาดภาพของการเดินทางของเด็กๆตอนใดตอนหนึ่งจากเรื่องก็ได้ พร้อมระบายสีให้สวยงามและเขียนบรรยายประกอบภาพ อันนี้ ขึ้นอยู่กับ เด็กๆเลือกได้เลยนะคะว่า จะ ใช้ภาพการเดินทางในช่วงไหน คุณครูยกตัวอย่างให้นะคะ ก็คือ เรามาดูนะคะ ให้เลือกมา1ภาพพร้อมระบายสีรวมทั้งการเขียนบรรยายประกอบภาพนั่นเองค่ะ คุณครูก็เลือกภาพนี้มาค่ะ เป็นภาพของเด็กๆที่ หยิบกล้องมาส่องนกนะคะ แล้วก็แบ่งปันกันดูนก ซึ่งเป็นสัตว์โลกที่สวยงามนั่นเองนะคะ แต่เด็กๆต้องวาดแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ต่อไปเป็นข้อที่ 4 นะคะเด็กๆ จากเรื่องนักเรียนเห็นด้วยหรือไม่กับการปฏิบัติตนในการเดินป่า และมีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมเพื่อความปลอดภัยค่ะ เรามาดูนะคะคำถามที่ 1 ก็คือเห็นด้วยหรือไม่นะคะ และคำถามที่ 2 ก็คือมีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมเพื่อความปลอดภัยนั่นเอง ต้องตอบจำนวน 2 คำตอบนะคะคำตอบแรกก็คือเห็นด้วยหรือเปล่า เด็กๆก็ต้องตอบว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย อันนี้ขึ้นอยู่กับ ความคิดเห็นของเด็กๆได้เลยนะคะ วันนี้คุณครูก็ยกเป็นตัวอย่างนะคะ คุณครูจะตอบว่าเห็นด้วยนะคะ เพราะเป็นการป้องกันอันตรายและสามารถเห็นความเป็นอยู่ของสัตว์ที่อยู่ตามธรรมชาติจริงๆ มีข้อเสนอแนะอย่างไรก็คือควรปฏิบัติตามผู้นำอย่างเคร่งครัดนะคะ ก็จะได้เห็นธรรมชาติที่สวยงามรวมทั้งไม่เกิดอันตรายจากสัตว์ป่าด้วย หรือว่าไปทำลายสัตว์นั่นเองนะคะ ก็คือควรปฏิบัติตามผู้นำอย่างเคร่งครัดนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะเด็กๆ โจทย์บอกว่าให้เขียนชื่อพืชและสัตว์ที่มีในเรื่อง พร้อมบอกประโยชน์ของพืชและสัตว์เหล่านั้นค่ะ นะคะ เราก็ มาดูว่าในเรื่องนี้มีพืชและสัตว์อะไรบ้างค่ะ มีแคค่ะ สัก หว้า มะขาม มะขามป้อม มด แมลง หนอน ปลวก ทาก นกเงือก นกจาบเคราน้ำเงิน นกเดินดงหัวส้มนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีทั้งพืชและสัตว์ ประโยชน์ก็คือพืชก็เป็นอาหารก็ได้ แล้วก็ให้ร่มเงานะคะ สัตว์นะคะก็มีประโยชน์ก็คือเป็นส่วนสำคัญในการรักษาสมดุลของธรรมชาติ อันนี้ขึ้นอยู่กับเด็กๆเลยนะคะ จะหา ข้อมูลเกี่ยวกับพืชและสัตว์ แล้วก็ประโยชน์จากเรื่องนี้อะไรมาใส่ในคำตอบนี้ได้บ้างก็ขึ้นอยู่กับ นักเรียนได้เลยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเท่านั้นเองค่ะ มาดูข้อที่ 6 นะคะ โจทย์บอกว่านี่แหละคือปัญหา ถ้ามีใครยิงพ่อนกตายก็เท่ากับ ฆ่านกทั้งครอบครัวเลยแหละ ข้อความนี้กล่าวถึงนกอะไรและนกชนิดนี้ มีวิถีชีวิตอย่างไรค่ะ เด็กๆมาดูก่อนว่าโจทย์ถามจำนวนกี่คำถามนะคะ ถามว่าข้อความนี้กล่าวถึงนกอะไรนั่นเองเป็นคำถามที่1นะคะ และคำถามที่2ก็คือ นกชนิดนี้มีวิถีชีวิตอย่างไรค่ะ เอาละค่ะ ข้อความนี้ก็กล่าวถึงนกเงือกกรามช้างนั่นเองนะคะ และนกเงือกนั้นมีวิถีชีวิตก็คือว่าถ้าแม่นกกกไข่อยู่เนี่ยพ่อนกเนี่ยจะเอาดินมาปิดรังเอาไว้ค่ะ และพ่อนกเนี่ยจะทำหน้าที่ในการหาอาหารให้แม่และนกนะคะ และ แม่นก จะไม่สามารถ ออกมาจากรังได้จนกว่าลูกนกจะเจริญเติบโตได้เต็มที่แล้วก็พร้อมจะบินนั่นเองค่ะ คำถามต่อไปนะคะ ข้อที่ 7 ค่ะ ถามว่าทำไมข้าวฟ่างจึงบอกว่าข้าวฟ่างจะเลี้ยงนกและ วางแผนการเลี้ยงนกไว้อย่างไรนะคะคำถามแรกก็คือทำไม ข้าวฟ่างจึงบอกว่าจะเลี้ยงนกและ คำถามข้อที่ 2 ก็คือวางแผนการเลี้ยงนกไว้อย่างไรนั่นเองค่ะคำตอบแรกก็คือตอนแรกเนี่ยข้าวฟ่างเข้าใจผิดค่ะคิดว่าการเลี้ยงนกก็คือวิธีการแบบที่บ้านคุณตาทำนั่นเองนะคะก็เลยพูดโพล่งขึ้นมาว่าข้าวฟ่างจะเลี้ยงนกนะคะซึ่งจริงๆแล้ววิธีการวางแผนในการเลี้ยงนกของข้าวฟ่างนั่นก็คือไม่ใช่การจับนกมาใส่ไว้ในรังนะคะแต่ว่าในกรงค่ะไม่ได้เอานกมาใส่ในกรงนะคะแต่ว่าจะเป็นการซื้ออาหารมาโปรยมาหว่านไว้ให้นกได้บินมารับประทานรวมทั้งมีการตั้งอ่างดินใส่น้ำให้นกมาอาบแล้วก็มากินน้ำนั่นเองนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ข้าวฟ่างคิดค่ะว่าเขาจะเลี้ยงนกนะคะ แต่วิธีการก็คือวิธีการแบบที่บ้านคุณตานั่นเอง แต่ไม่ใช่การเลี้ยงแบบการนำนกมาจับใส่ไว้ในกรงนกนะคะ ต่อไปข้อที่ 8 ค่ะ บอกว่าบทร้อยกรองต่อไปนี้กล่าวถึงอะไร และนักเรียนเห็นด้วยกับความหมายของบทร้อยกรองนี้หรือไม่ เพราะเหตุใดค่ะ เอาละค่ะ กล่าวถึงอะไรเป็นคำถามที่1นะคะ เห็นด้วยหรือไม่ นะคะ เป็นคำถามที่2และเพราะเหตุใดเป็นคำถามที่3ค่ะ บทร้อยกรองต่อไปนี้คืออะไรนะคะ บทร้อยกรองนี้ก็กล่าวถึงเรื่องของธรรมชาตินั่นเองนะคะ กล่าวถึงเรื่องของธรรมชาติ แล้วก็เห็นด้วยหรือไม่ค่ะ ก็ตอบว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ได้นะคะ ในตัวอย่างคำตอบในข้อนี้คุณครูตอบว่าเห็นด้วย เพราะเหตุใดก็บอกว่าเพราะว่าธรรมชาติมีประโยชน์กับมนุษย์นะคะ ควรช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติแล้วก็อย่าทำลายนั่นเองสำหรับบทร้อยกรองนี้จะอยู่ในแบบฝึกหัดของเด็กๆอยู่แล้วนะคะ เด็กๆดูใน แบบฝึกหัดได้เลยว่าบทร้อยกรองนี้มีข้อความว่าอะไรบ้างนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ในข้อ 9 บทอ่านเสริมค่ะ โลกแสนสวยชีวิตแสนสุข ให้ข้อคิดแก่นักเรียนในเรื่องใดบ้างนะคะ มีคำถามเดียวแต่บอกว่าให้ข้อคิดในเรื่องใดบ้าง เด็กๆสามารถแสดงความคิดเห็นได้จำนวนมากนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เด็กๆเลยนะคะ โลกแสนสวยชีวิตแสนสุขให้ข้อคิดแก่นักเรียนในเรื่องใดบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องของการที่พวกเราจะต้องช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติไว้ให้อยู่กับพวกเราไปนานๆนั่นเองนะคะ หรือให้ข้อคิดในเรื่องของการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันระหว่างคนพืชและสัตว์ เพื่อให้เกิดความสมดุลตามธรรมชาตินั่นเองค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ เรื่องของธรรมชาติเจ้าเอ๋ยก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆก็ตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ อ่านโจทย์ให้ดี โจทย์ถามอะไร ตอบให้ครบทุกคำถามและปฏิบัติตามที่โจทย์สั่งให้ครบนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะก่อนจากกันก็คงจะต้องฝากเรื่องของแนวปฏิบัตินะคะ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อีกเช่นเคยค่ะ นักเรียนก็ต้องปฏิบัติตามนะคะ มาตรการที่ทางรัฐบาลได้กำหนดเอาไว้ รวมทั้งในส่วนของโรงเรียนพญาไทเราเองนะคะ เราก็มีมาตรการนะคะที่ปฏิบัติตามในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการไม่ว่าจะเป็น 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริมนะคะ เพื่อให้พวกเราปลอดภัยจาก เชื้อ โควิด -19 นะคะ และในวันนี้ค่ะคุณครู ภาษาไทยหัวใจเกินร้อยนะคะจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ก็ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในวันนี้สวัสดีค่ะ